หรือแม้แต่ตกใจหมดเลย <laughs> เป็น QR code นะคะทุกท่านก็สามารถ
ฟาร์มน้องใหม่
พี่นราธิปสวัสดีครับผม
ถือว่าฟาร์มนี้ของคุณกรณ์นะครับนะคุณ
สวัสดีครับสวัสดี
ครับผม
ฉลองเป็นฟาร์มน้อง
ครับ
กิจกรรมในวันนี้คือคักเนาะพี่เนาะ
ใหม่ น้องสุด
ครับ
สุด
ท้องคน
ครับครับ
ยอดครับ
สุดท้ายของรุ่นที่7นะครับนะ
เปิดสวนเป็นทางการครับ
ในจำนวน 2,000 ฟาร์มใน
ครับผม
ให้ต้องชมได้
ประเทศไทย
พี่ครับกิจกรรมวันนี้มีอย่างไรครับผม
นะครับนะ
กิจกรรมวันนี้คือเราจะเปิดสวนเป็นฐานศูนย์เรียนรู้ของ
2,000 ฟาร์มนะครับก็ถือว่า เราจะทำ
ทางตำบลแม่กรเราครับ
ศูนย์เรียนรู้
ครับ
เราทำคลังอาหาร
แล้วก็เชื่อมโยงเครือข่าย
สมัยก่อนที่ผมทำฟาร์มสไตล์นี้ครับนะไม่มีใครยอมรับหรอกครับ
ทั้งจังหวัดที่เราขับเคลื่อนอยู่ก็เรียนเชิญผู้หลักผู้ใหญ่มา ร่วมพิธีเพื่อจะ
เพราะว่ากุ้งฝอยหอยขมไม่มีขายแต่เมื่อเกิดเหตุการณ์โควิดที่ผ่าน
ต่อยอดให้เกษตรกร กับทางสวนด้วย
ครับ
ให้มีตลาดการขายที่ชัดเจนแล้วก็ให้มีอาชีพที่หลากหลาย
มา 2,000 ฟาร์มของพวกผมอยู่ได้ครับยิ่งขายดี
ครับผม
เป็นเกษตรผสมผสานหลักๆที่เราทำอยู่
ด้วย มีคลังอาหารหลังบ้านมี
อืม
เราจะเป็นต้นแบบของชุมชนที่ขับเคลื่อน
แหล่งทรัพยากรมีห้างสรรพ
ครับ
และพาชุมชนก้าวเดินต่อไปข้างหน้านะครับ
สินค้าเราอยู่ได้ จะเกิดโควิดกี่ครั้งพวกเราก็ไม่กลัวเพราะเรามีคลังอาหาร
ครับผม เรียกได้ว่าเป็นอาชีพที่พี่น้องเกษตรกรสามารถต่อยอดได้เนาะพี่เนาะ
ใช่เป็นอาชีพที่ต่อยอดได้แล้ว
หลังบ้าน
ครับ
ก็ในการ
ได้ขายดีด้วยนะครับนะ
ผลิตสินค้าเราก็เป็นตลาดให้
ฉะนั้นนะครับนะอย่าลืมว่า
แล้วก็ส่งเสริมการปลูกด้วยส่งเสริม
อำนาจเจริญนะครับเป็น
ครับผม
การเลี้ยงด้วย
จังหวัด
ครับ
ตอนนี้เราเน้นเรื่องหอยปทุมทองหรือเรื่องกาแฟเราก็ยังทำอยู่ปกติ
ที่ 2ของประเทศไทยรองจากสกลนครใช่ไหม
ครับ
ที่ทำ
แล้วก็เพิ่มอาชีพหลากหลายที่เข้ามาฐานเรียนรู้ที่มา
โมเดลการท่องเที่ยว
ก็เลยจะเปิดตัวเพื่อจะขับเคลื่อนให้ชุมชนได้ขับเคลื่อนแล้วก็ก้าวไปด้วยกันแล้วก็
นะครับนะ อำนาจเจริญจังหวัดที่ 2 นะครับ ผมก็ไปทำให้ที่สกลนครเพราะกับคุณครูครับนะต่อมาก็อำนาจเจริญ
ให้มีอาชีพให้มีรายได้เพิ่มขึ้นจากการทำนาอย่างเดียวครับ
นาภูคำก็เป็นญาติพี่น้องกันนะครับนะก็ทำอยู่ด้วยนาภูคำ
จับต้องได้จริงเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
จับต้องได้จริง
นะครับนะฉะนั้นก็อยากจะให้อำนาจเจริญนะครับนะ
พี่นราธิปครับ เมื่อนี้มีฐานยังไงครับผม
พึ่งพาตัวเอง
ฐานเรียนรู้ก็จะมีฐานของไข่มดแดงคอนโท
ไม่ต้องจำเป็นต้องรอหน่วยงานของรัฐนะครับนะเราสามารถ
ครับ
พวกปลากดพวกกุ้งฝอยหอยขมหอยปทุมทองครับ
พึ่งพาตัวเองได้ ช่วยเหลือสังคมได้ ช่วยเหลือรัฐบาลได้
ครับ
ปลาไหลก็มีครับ
ทรัพยากรเมืองไทยมีเยอะแยะครับ
ครับ
เย็นก็มีบ่ครับพี่ปลา
แต่เรายังทำไม่เป็น
มีครับเอี่ยนก็มี
ไหลก็มี
ฉะนั้นจะเอาทรัพยากร
ปลาไหลก็มีครับ
ครับ
หลาก
แถวนี้ครับ
ครับครับ
หลายหลายฐานครับที่มี
นะมาทำเป็นศูนย์เรียนรู้
เรา
ครับผม
เป็นตลาดให้กับตำบลไม้กรกันนะครับ
จะเป็น เปิดฐานแล้วก็จะ เปิดให้เรียนรู้ทุกวันเลยครับ เขามีรู้ได้เลยแล้วก็มา
อ๋อ
ค่ะ
ศึกษาและมาเชื่อมโยงด้วยกัน
ครับผม
เดี๋ยว
ขับเคลื่อนอยู่ครับ
ครับผม พี่ครับหมายความว่าที่เขาเปิดศูนย์มานี่ปุ๊บนี่ศูนย์เรียนรู้แต่ละฐานนี่สามารถที่จะ
ทานข้าวไปด้วยแล้วก็ฟังคร่าวๆไปด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะหนุ่ยทำ
เขามาเยี่ยมชมได้หลังจากมื้อนี้
ได้
ก็ได้เนาะ
QR code ไว้ให้นะคะ
มาเยี่ยมชมได้เลยแล้วก็จับต้องได้จริงแล้วก็เอาไปผลิตสินค้าได้จริงไปเลี้ยงได้จริงครับ
สำหรับท่านใดที่ ต้องการอยากจะได้ข้อมูลนะคะ
ต่อยอดได้เนาะพี่เนาะ
ต่อยอดได้ต่อยอดได้
หนูทำ QR code ไว้ให้
ครับผม พี่นราธิปครับคำว่า
ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงมดแดง
ผลิตแล้วได้แหล่งอาหารแล้วสร้างรายได้มีการแปรรูปแบบไหนครับพี่
นะคะการเลี้ยงปลากดเหลือง หรือว่าในเรื่องของการเลี้ยง
เรามีโครงการแปรรูปสินค้า
หนอนแมลงวันโปรตีนนะคะหนูทำ
ในกลุ่มอยู่แล้วครับ ส่งเสริมการเลี้ยงอย่างหอยปทุมทองก็รับซื้อคืนแล้วก็แปรรูป
QR code ไว้ให้ก็ สามารถที่จะถ่ายรูปแล้วก็ไปศึกษาที่
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
แปรรูปครับเราจะแปรรูปต่อไปตอนนี้เราแปรรูปเป็นปั้นขีบขนมปั้นขีบหอยปั้นขีบปูแล้วเรียบร้อย
นะครับ ศึกษาได้นะครับว่าตาม QR code ไม่ต้องไปถึงที่ฟาร์มหรือว่าฟาร์มโดยตรงก็ได้
ทำแล้วครับ
อ๋อ
แต่ต้องออกตัวก่อนนะครับผู้มี
ทำแล้วเริ่มแล้วครับ
ให้ได้
เกียรติทุกท่าน
คือไม่ต้องห่วง
แล้วครับพี่
ออกตัวก่อน
ว่าเลี้ยงแล้วมีที่ขายหรือว่าเลี้ยงแล้ว
ฟาร์มผมที่ มุกดาหารนิคมคำสร้อยที่ติดกันหันลมเนี่ย
เนี่ยไม่มีตลาดไม่ต้องห่วงเลยครับเราถ้าเกิดจากฟาร์มเราไปเนี่ยเรารับซื้อคืนหมดทุกเม็ด
ถ้าใครจะไปเรียนรู้กับผมเนี่ยผมมี
แล้วเราสามารถที่จะต่อยอดต่อได้
กฎของผมอยู่ 3ข้อนะครับ ใครจะไปเรียนรู้กับผมศึกษา
ครับ
ครับพี่
กับผม
เดี๋ยวบรรยากาศจริงแต่ละฐานเนี่ยสิ
ผมมีกฎอีก 3 ข้อคือ
ได้ครับ
พาพี่น้องไปเยี่ยมชมเนาะพี่เนาะ
1 คนรวยไม่ต้องไปนะครับผม
ได้ครับ
ครับผม
ไม่สอน
ได้ครับ
สวัสดีครับพี่ขอบคุณ
คนรวย
เชิญครับเชิญครับ
มากครับ
2 หน่วย
เชิญดู
สวัสดีครับ
งานราชการที่จะพาชาวบ้านไปผ่าน
กันนะครับ ขอบคุณครับ
ครับผม
ตำบลจะลาดค่ะ
อันนี้คืออนุญาตเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ประชาสัมพันธ์มาจากบ้านไหนก็ครับพี่
จะลาดค่ะ
มาจากจลานค่ะ
จันลานเนาะ
ค่ะ
จันลานพระนาเฮานี่
ขอบคุณ
ค่ะ
ครับครับครับ
ท่านมากนะครับขอบคุณท่านรอง
ตำบลจลาน
ครับผม
กรมน
อันนี้คือผักประเภทใดครับนี่
นะครับ นะครับนะ
ตัวนี้เป็นผักอัน
ก็ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านแต่อันดับต่อไปนะ
เขาปลูกเป็นผัก ปลอดสารนะคะ
โอ้ผักปลอดสารเนาะครับเนาะ
ครับนะเรามาฟังครับนะ
เขาปลูกในไอ้โดมค่ะ
โอ้ครับผมปลูกในโดม
แต่เป็นผักพื้นบ้านอยู่แต่ว่า ปลูกในโดม
ครับครับ
ค่ะ
ครับผม
อันนี้
ครับผม
ตำบลจะลาดค่ะ
อันนี้คืออนุญาตเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ประชาสัมพันธ์
อนุญาต
มาจากบ้านไหนก็ครับพี่
มาจากจลานค่ะ
จันลานเนาะ
ค่ะ
จันลานพระนาเฮานี่
ขอบคุณท่านมาก
ครับครับครับ
ตำบลจลาน
นะครับขอบคุณท่านรองกรมน
ครับผม อันนี้คือผักประเภทใดครับนี่
นะครับ นะครับนะ
ตัวนี้เป็นผักอัน
ก็ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านแต่อันดับต่อไปนะ
เขาปลูกเป็นผัก ปลอดสารนะคะ
โอ้ผักปลอดสารเนาะครับเนาะ
ครับนะเรามาฟังครับนะ
เขาปลูกในไอ้โดมค่ะ
โอ้ครับผมปลูกในโดม
แต่เป็นผักพื้นบ้านอยู่แต่ว่า ปลูกในโดม
ครับครับ
ค่ะ
ครับผมอันเฮานี่เนาะ
อันนี้ ค่ะ
ครับครับ เฮาเข้ามาปลอดสารพิษนี่เฮามีกรรมวิธีในการปลูกแนวไหนครับพี่
โอ้การปลูก
ใส่
กลางมุ้ง
เฮาบ่ได้ใส่ไอ้ สารเคมีนะคะ
บ่ได้ใส่สารเคมีเนาะ
ตัวนี้
แม้กระทั่งปุ๋ยค่ะก็เป็นปุ๋ย
ค่ะ
บ่ครับพี่
หมักค่ะ เป็นน้ำหมักค่ะ
ค่ะ
ชีวภาพเนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะเป็นชีวภาพค่ะชีวภาพไอ้
เป็นชีวภาพ เป็นชีวภาพมีหยังนะครับเนี่ยคะน้า
โอ้ตัวนี้มันจะเป็นผักสลัดค่ะ
โอ้บ่แม่น ผักสลัดเนาะ
ค่ะมีผักสลัดนี่ก็คือผักไอ้พื้นบ้านเฮามันจะเป็นผักกาดหินที่เอิ้นว่าผักกาดเขียวนะคะ
ผักกาด ครับครับ
มันจะมีหลายอย่างอยู่ค่ะแต่ว่ามันหมดตอนนี้ค่ะค่ะ
อ๋อครับผม
หนามาตอนมัน
ค่ะ
ได้
ค่ะมันจะมีอีหลายโตอยู่ค่ะ
เอาให้ผมหน่อยเด้อ2 โล
มื้อนี้เบิดนี่ยังอยู่ตอน
มีเท่านี้ค่ะ
บ่ครับพี่
นี้ค่ะ
ค่ะ
โอ้อันนี้คือเฮาบ่ได้ขายแต่ว่าเฮามาแสดงมันบ่ครับนี่
บ่ค่ะขายเบิดเลยค่ะมึงหันว่างอยู่โต๊ะนี่
ค่ะ
โอ
ตั้งแต่เพิ่งแต่เดินมานี่ล่ะค่ะมึงหัน
้ ม่ วนนี่ขายเบิดเนาะครับเนาะ
ค่ะ อันตัวนี้ยังบ่ได้ขายค่ะม้วนวางอยู่นี่ยังอยู่ค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวสิเอานำอยู่
ค่ะ
โอ้อันนี้คือเกษตรอินทรีย์เนาะครับเนาะ
คือ ค่ะ
ค่ะค่ะ
ขายในราคาพื้นบ้านเฮา
เฮ็ดเป็นกลุ่มบ่ครับพี่นี่
ค่ะเพชรเป็นกลุ่มค่ะ
เฮ็ดเป็นกลุ่มเนาะ
เป็นแปลงใหญ่ค่ะกลุ่มแปลงใหญ่
ค่ะ
กลุ่มแปลงใหญ่กลุ่มหนึ่งเขามีเท่าไหร่ครับนี่
80 ไร่ค่ะ
80 ไร่
ค่ะมีโดมอยู่14โดม
โอ้ แสดงว่า80นี่คือหมู่บ้านเดียวกันในตำบลเลยบ่ครับหรือจังได
ค่ะในตำบลเดียวกันค่ะ
ในตำบลเดียวกันเนาะ
ค่ะ
เฮ็ดมาจักปีแล้วครับ
นี่เขา
มาตั้งแต่ปี60ล่ะค่ะ
ได้
60
ค่ะ
โอ้
3-4 ปีค่ะ
แต่ก็มาจดแปลงใหญ่ปี62ค่ะ
ปี62นะครับเนาะ
ค่ะแต่เฮ็ดมาก่อนนั่นแล้วนะ
อ๋อ ครับ60โอ้4 5 6ปีเลยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
มันก็เข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
มุ้งโดมที่เคยใช้ก็เริ่มเก่าแล้วค่ะหัวหน้า
อืม อืมครับเอาบัดนี้เวลาที่เราอั่นเฮ็ดนี่เรามีการรวมกลุ่มกันแล้วแหล่งทุนเรางบประมาณเราได้มาแต่ไสครับ
ของเกษตรค่ะกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะ
กรมส่งเสริมการเกษตรเพิ่นช่วยเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อครับ
ทางชีวพันธุ์ก็สิเป็นของศูนย์วิจัยมาซอยเนี่ยค่ะสวพ
ก็
ๆมาช่วย
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องของอินทรีย์นี่คือเราเน้นอินทรีย์แหละปลอดสารพิษเลยว่าง่าย
แม่นค่ะ
โอ้ครับผม
มีส่วนของพริกด้วยค่ะ ที่เป็น GAP ค่ะ
ครับ
ยังเป็นอินทรีย์บ่ทันได้ค่ะมันบ่ค่อยได้ผลผลิตเท่าที่ควรน่ะค่ะ
อ๋อ ครับ อืม
ก็ยังมีบางส่วนที่เราต้องอาศัยปุ๋ยเคมีเข้ามาช่วยน่ะค่ะ
อ๋อ ก็แต่ว่าก็บ่ได้เน้นปานใดเนาะ
ค่ะค่ะบ่ได้
ค่ะแต่ว่าผักนี่เป็นอินทรีย์อีหลีค่ะ
แต่ว่าเราเน้นอินทรีย์นี่ล่ะ
แต่ผักนี่อินทรีย์ค่ะ
ค่ะ
อืมครับผมพอขายอยู่บ่ครับนี่
ก็ ขายตอนนี้ก็คือเฮาบ่ทันได้ขยายตลาดออกไปข้างนอกเนาะค่ะตอนนี้เราก็สิ
เรื่อยๆ
เราก็ปลูกส่ำเรานี่
ร่วมกันกับไอ้ของแมคโครเพิ่นก็มาติดต่ออยู่ค่ะ
ค่ะ กำลัง
อืม
ค่ะ
อั่นเฮ็ด
ตอนนี้กำลังเฮ็ดโรงคัดอยู่ค่ะโรงคัดบรรจุแล้วนี่ก็คือจั่งสิส่งแมคโครอีกทีหนึ่งค่ะ
อืม โอ้ โอ้แต่ว่าเพิ่นมาทาบทามแล้วเนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
โอ้ขออนุญาตพาดพิงถึงเพิ่นนำ
ค่ะ
หมายถึงว่ากับเพิ่นก็สนใจอยู่ว่าง่าย
ค่ะ
อ๋ออืมๆๆในชุมชนเรานี่ก็ได้รับการตอบรับดีเนาะพี่เนาะ
ค่ะเพราะว่าเฮ็ดให้พี่น้องเรามีรายได้
อ๋อ ครับผม
ให้เกิดขึ้นมีการร่วมกลุ่มกันเฮ็ดให้มีความสามัคคีในหมู่บ้านค่ะ
มีส่วนร่วมนำกันเนาะ
ค่ะ
อืมเพราะว่าเกษตรนี่คือแหล่งรายได้แหล่งอาหารนำ
ค่ะอันนี้เป็นรายได้เสริมในครัวเรือนของเรานอกเหนือจากการเฮ็ดนานำนะค่ะ
ครับ อืมอ้าววันนี้พี่น้องทั้ง จลานเนาะ
จลานค่ะ
คุณแม่คุณเอื้อยพี่น้องบ้านเรานี่มองจั่งใดเกี่ยวกับวิถีเกษตรเกี่ยวกับ เราเฮ็ดแล้วเรามีความสุขแบบนี้ครับ
คือเราปลูก
อ๋อ
ดีบ่
ในสิ่งที่เรากินดีค่ะ ปลูกในสิ่งที่เรากินแล้วก็เรากินแล้วเรามั่นใจเรา
อ๋อ
ขอบคุณมากครับขอเสียงปรบมือหน่อยนะครับให้กับประธานครับนะท่านประธานวันนานะครับ
ภูมิใจที่ได้กิน เราก็อยากให้ ผู้อื่นเขาได้กินคือเราได้มีสุขภาพดีคือเราจั่งซี้นะค่ะ
อ๋อ
รับประทานอาหารไปด้วยได้นะครับนะ
ค่ะก็เลย เฮ็ดแบบสบายใจนะคะหัวหน้า
ก็ขอบคุณเดี๋ยวครับเดี๋ยวเชิญรายงานครับแล้
เน้นแหล่งอาหารปลอดภัยเนาะ
ค่ะ
วจะให้คุยกันทุกท่านนะครับ
ครับๆๆเอามื้อนี้มีหยังแหน่ครับมื้อนี้
แต่ว่าขอประทานอภัยทุกท่านผู้หลักผู้ใหญ่ท่าน
มีข้าวแม่นบ่ครับ
ตัวนี้เป็นข้าวกับข้าวอินทรีย์คือ
รองครับ ผมไปงานมาหลาย
ข้าว
กันค่ะ
ร้อยหลายสายครับ
อินทรีย์คือกันเนาะครับเนาะ
ค่ะของกลุ่ม
ผมแปลกใจนะ
อืม
ทำไมเสิร์ฟอาหารต้องให้ผู้ใหญ่
โอ้เพิ่น
ของตำบล
กินก่อนเราไม่
เฮ็ดดี
จลานคือกันค่ะ
หิวไง
โอ
นาแวง้ค่ะ
ค่ะ
กลุ่มนาแวง
เสิร์ฟให้หมดได้ไหมครับ
ค่ะตัวนี้ก็เป็น
อืม
แม่ครัวจะได้เสิร์ฟให้หมดจะได้เท่าๆกัน
กระติบข้าวของกลุ่มแม่บ้านของบ้านน้อยหมอทองของตำบลจลานคือกันค่ะ
พอดีผมเจาะลึกลงไปว่าทำไมต้องเสิร์ฟให้
ครับ
ที่เพิ่นร่วมกลุ่มกันเฮ็ดค่ะ
กับผู้ใหญ่ก่อน เพราะว่าท่านอาวุโส
รวมกลุ่มกันเฮ็ดเนาะครับเนาะ
นะครับท่านอาวุโสฉะนั้น
ค่ะ
เฮ็ดจากหยังครับพี่นี่
ไม่ว่ากันนะครับเราคนหนุ่ม
จากกก
ฮะ
ให้อาวุโสก่อน
จากกกค่ะ
จากกก
ต้นกกค่ะ
นะครับนะ ลำดับต่อไปนะครับ
โอ้
เพิ่นปลูกเองแล้ว
เชิญพี่ต่า
บ่แม่นต้นไหลเด้เนาะ
เพิ่นก็มา
ยนะครับนะพี่ต่าย
ค่ะ
โอ้กก
ก็มา
ต้นผือนี่บ่ครับแม่
หอการค้านะครับนะ
แม่น
อาจจะมีแนวทางในการคิดเพราะท่านเกี่ยวกับหอการค้า
กกค่ะว่าแม่นผือนี่เขาตำศาสตร์
อ๋อ
มีแนวทางในการไปเยื่อนความขับเคลื่อนในการ
ตำ หยังจะเป็นเปๆอันนี้มันจะเป็นกลมๆนะคะมันจะ
เป็นกลม
ค้า
ทนกว่ากันค่ะ
หรือแนวทางต่างๆเชิญพี่ต่ายนะครับ
ๆสิทนกว่ากันเนาะ
ค่ะ
อืมโอ้น่าสนใจเอาอย่างกระติบนี่เท่าใดครับนี่
เชิญนะครับขอบคุณพี่ต่ายมากนะครับนะ
90ค่ะ
นี่ 90นี่เพิ่นงานพวกผู้เฒ่าเพิ่นหยังเพิ่นว่างงานนะคะเพิ่นจะพากันเฮ็ดค่ะตัวนี้ค่ะ
90เนาะครับเนาะ โอ้ โอ้ กล่องข้าวกล่องข้าวแซ่บเด้ครับนี่เนาะ
ตัวนี้มันจะบ่ติดกองข้าวค่ะหัวหน้า
อืม โอ้
ค่ะบ่ติดบ่ข้าวบ่ติดกอง
ท่านนายกองค์การ ส่วนตำบลน
โอ้เขาบ่ติดกล่อง
เขาบ่ติดเขา
เออ เว้าง่ายๆคือ
ลางคนก็อาจจะซื้อไปเป็น
เจริญพัฒน์เมืองลีเจริญนะครับ
ไป เพชรก็ใส่เงินใส่หยัง
อ
ผู้นำองค์กรท่าน
จังซี่นะค่ะเวลาออกตลาด
ืม
นายก
เขาแปลไปหลายอย่างค่ะ
ครับผมครับผมเฮา
ตอน
น้ำมัน
ก็แปรรูปเอาเนาะ
นี้เพิ่นก็
เปลือยนะครับ
ค่ะเพิ่นกำลัง
โอ้ดีๆๆ
แล้วก็พี่สตีฟหลายๆท่าน
พัฒนาอยู่ว่าสิเฮ็ดเป็นรูปแบบใหม่อาจจะ
ครับผม
นะครับ
เฮ็ดเป็นของชำร่วยต่อไปค่ะ
ท่านพัฒนาแล้วก็ท่านเกษมศักดิ์
อันนี้เฮ็ดจากมือเลย
ทำจาก
และ
โอ
มือค่ะ
พี่น้องชาวตำบล้หนอง
รุ่นผู้เฒ่า
handmade
กลองที่รักและ
ผู้แก่เด้อค่ะรุ่นหนุ่มๆ
อืม
เคารพทุกท่านครับ
คือพวกหนูเฮ็ดบ่เป็น
ก็เข้ามาแล้วนะ
ครับๆคือ
ค่ะ
ครับรู้สึกว่ายินดีและเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่มีโอกาสได้
เราต่อยอดมาจากแต่พ่อแต่แม่วิถีเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
มาจนฮอดรุ่นลูกรุ่นหลาน
เพิ่นก็มีหน่วยงานของ
มาร่วม ได้ชมกิจกรรมของพี่
อืม
ไอ้พัฒนาชุมชนเพิ่นออก
ฉลองกับ น้องพรนะครับก็ติดตาม
ไปสอน
มาซอย
ผลงานมา
ให้ค่ะ
แม่นบ่ครับ
ค่ะ
ตลอด
โอ้
ออกมาสอน
นะครับก็เป็น
แรก
ของกศน.
แบบอย่างที่ดี
พร้อม
ครับ
สำหรับพี่น้องเกษตรกร
ค่ะเพิ่นออกไปสอนให้พี่
อ๋อ
นะครับที่จะมาเป็นแบบอย่าง
น้องมาจับกลุ่มมาพากันเฮ็ดค่ะ
ซึ่งเดินทางตามรอยของพ่อหลวง
อืมจนเกิดเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็ต่อ
ค่ะ
นะครับ
ยอดสร้างรายได้ได้เนาะ
ผมเชื่อว่าทุกท่าน
ค่ะ
ครับผม
นะครับถ้าได้ทำกิจกรรมแล้วก็
โอ้สุดยอดอีหลี มาทางพี่บักแตง
นำองค์ความ
มาแตง
บักแตงเนาะครับเนาะ
รู้นะครับ
ค่ะ
บักแตงข้าง
แต่ละครอบครัว
อันคือแต่กี้เพิ่นปลูกอยู่คันแท่นาเนาะแม่เนาะ
นะครับนำความรู้ไปอยู่ในครอบครัว
แม่นค่ะตัวนี้ก็พันธุ์
อืม
เศรษฐกิจเนี่ยเรา
นั่นล่ะค่ะ แต่ว่า
อือๆๆ
ก็ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายนะพี่หลอเนาะ
อันนี้ประมาณ 30 ปีแล้วค่ะเก็บไว้
เก็บ
นะครับ
ค่ะเก็บพันธุ์
ไว้บ่ครับ
อาหาร
เอง
อันนี้เป็นพันธุ์มาจากที่เราเก็บสะสมไว้
ผักก็เก็บอยู่ข้างบ้าน
แม่นค่ะ
นี่ก็เป็นสิ่ง
ค่ะตั้งแต่สมัย
อ๋อ
ที่ดีผมอยากให้
โบราณเฮาเอิ้นบักแตง
เนาะ
โครงการตัวนี้ผมเคยปรารภครั้งหนึ่ง
โบราณก็แม่นค่ะ
จังว่าเห็นแต่คิดเห็นแต่แม่พาปลูกนะ
ที่ หลายๆท่านที่ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาสู่
มันใหญ่อันนี้เราเก็บหลายรุ่นแล้วจนว่ามันสิเบิดแล้วค่ะมันก็เลยเป็นแนวนี่ค่ะ
ในเพจ บนไม้กลองนะครับ ผมไปประชุมที่ไหนในภาคเหนือบน
แรกๆมันก็จะ
ครับผม
ผมก็ได้นำยกตัวอย่าง
สมบูรณ์แน่เนาะค่ะอันนี้เป็น
อืม
นะครับ
ปลายนะค่ะ
โดยผมเองเนี่ยได้ไปอบรมกับทางกองทัพตลอดนะครับทั้ง
หน่วยปลายแล้วค่ะ
อ๋อ
ผอ.
ครับๆๆพี่โอ้ดีหลายดีหลาย
รมนที่ยโสธรก็พักพวกกันเมื่อวานก็ไปแสดงความ
นี่ก็มาสองเข่งค่ะหัวหน้า
ครับ
ยินดี
เหลือซ้ำนี่แหละค่ะ
อ้าวให้ฝากทิ้งท้ายแหน่อันพี่น้องบ้านเราทางจานลานเอาตัวแทนก็ได้เว้าสู่พี่น้องฟังแหน่ทิ้งท้ายตัวนี้นะ
แล้วก็กรมนที่อุบล นะครับผมมีโอกาสได้เข้าอบรมของโครงการของแม่ทัพภาค 2 นะครับก็ได้เห็น
ครับเกี่ยวกับ
ค่ะ
โครงการคล้ายๆกับโครงการทหารพันดีเนาะพี่โหลเนาะ
การเกษตรฝากผลงานเราแหน่ครับ
อ๋อ
ก็
ฝากไว้กระดาษ
ใกล้เคียงกัน
ค่ะ
ครับ
นะครับก็อ้ยากให้พี่หลอเนี่ยนำความ
อันนี กระทั่งจะล่าเนาะค่ะ
ครับ
รู้ความสามารถไป
ค่ะตอนนี้กำลังเฮ็ดเรื่องผักเน้น
แบ่งปันหลายๆท่านที่เห็นทำอยู่แล้วก็ชื่นชมมาตลอดนะครับ
ผักปลอดภัยเนาะค่ะ กะ ว่าเฮากินดีเฮ็ดจั่งใดให้พี่น้องนั้น
มี หลากหลายชนิดมากมีหอยนะครับเห็นลงมาตลอดนะครับ
ได้สุขภาพดี อี
เนี่ย
อีปลอดภัยเนาะค่ะก็เลยว่าอยาก
จังหวัดอื่นนะครับต้องมาดูผมจะไป
ฝากผัก
เอาสิ่งเหล่านี้แหละที่ไปคุยกับ
ฝาก สวนฝากงานฝีมื
ครับ
หอการค้าแต่ละจังหวัด
อนะคะทางกรมจลานเพิ่นกำลัง
นะครับในส่วนไหน
เฮ็ดกำลังสร้างอยู่อันนี้นะคะ
ที่จะให้หอการค้า
ครับ
ว่าให้
ร่วมผลักดันร่วมขับเคลื่อนทางสภาอุตสาหกรรมจังหวัด
ค่ะ พี่น้องคอยติดตามเลยเด้อค่ะ
ครับผม
เพื่อในด้าน
ค่ะ
ช่องทางการติดต่อบอกพี่น้องได้บ่ครับ
เศรษฐกิจนะครับก็ยินดีนะครับให้พี่หลอ
อ๋อ ตอนนี้ยังบ่ได้เฮ็ด
มีช่องของทางหัวหน้า
แจ้งมาประสานมานะครับ
ของ
เบอร์โทรเนาะ
ก็อยากให้ท่านในอำเภอคุย
เบอร์โทร
เบอร์โทรกะ
ดูเรื่องน้ำนะครับถ้า อำเภอไหนถ้ามีน้ำที่สมบูรณ์
0820723051ค่ะ
ติดต่อเบอร์นี้เนาะ
นะครับมีน้ำเพื่อจะทำ
ค่ะ
ครับ
การเกษตร
ค่ะ
พิกัดก็อยู่บ้านจานลาน
นะครับอำเภอนั้น
ค่ะ
อำเภอ
นะครับก็เศรษฐกิจ
พนา
พนา
พะนาเนาะ
ก็จะดี
ค่ะ
ครับเนาะ
ขึ้นนะครับเหมือนกันทุกผลนะครับก็มีแหล่ง
จังหวัดอำนาจเจริญ
ค่ะ
ครับขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาหลายๆครับ
น้ำที่ดีๆ ด้าน
ค่ะ
สวัสดีครับ
สินค้าเกษตร
ขอบคุณค่
ครับ
นะครับปุ๋ย
ะ
มาแต่กลุ่มใดเฮาอยู่อำนาจครับ
จะได้เรียนเชิญหัวหน้าของกรมนะครับนะ
กลุ่มท่อผ้าบ้านเพิ่นเมืองหมู่11 ค่ะ
มากล่าวระหว่างหรือว่า
กลุ่มทอผ้าเนาะครับเนาะ
ค่ะ
โอ
แนะนำสิ่ง้ต่างๆให้กับ
กลุ่มทอผ้ามีผ้าจั่งใดครับพี่นี่
ฟาร์มของคุณไม้กลองนะครับสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับ
อันนี้เป็นผ้าขาวม้าค่ะ
โอ
ใส่ตาเสือก็ได้
้
อันนี้ผ้าคีด
ผ้าขีด
ค่ะ
อืม
อันนี้ผ้าคลุมไหล่
ผ้าคลุมไหล่ก็มี
ค่ะ อันนี้ก็ผ้าคลุมไหล่
พอดีท่านเกษตรจังหวัดท่านมาพังงาเหมือนกันครับ
ชิ้นนี้เป็นผ้าพันคอ
ตอนนี้ท่านไปบริการอยู่ที่ศูนย์แพทย์พังงานะครับ
ครับ วัสดุที่เราเฮ็ดนี่
อีกสักครู่ก็เดินทางมานะครับ
เราเฮ็ดมาจาก
เพราะว่า
ผ้าฝ้ายบ่ครับพี่หรือว่า
พังงาของเรามีอะไรมีหลายอย่าง
อันนี้ฝ้าย อันนี้ด้าย
อืม อันนี้ด้ายเนาะ
ซึ่งในส่วนตัว
ค่ะตัวนี้เป็น
อืม
ของผมนะครับในฐานะ
ฝ้าย
โอ้เป็นลายแต่พ่อแต่แม่
หัวหน้ากลุ่มบริษัทสารสนเทศ
อันลายนี่คือเฮามาเฮ็ดเอาเองเฮ็ดใส่
แต่อันนั้นเนาะ
ในการที่จะ
เองมัน
อืม
ผลักดัน
จะเป็นฝ้ายเป็นสีขาวมาธรรมดา
นโยบายในเรื่องของการขับ
ครับๆ
บัดเฮามาใส่สีใส่หยังเองมาใส่ลายเอง
เคลื่อนงานเกษตรอินทรีย์นะ โดยเฉพาะการ
โอ้ลายนี่เราแต่งเองเนาะพี่เนาะ
ใช้
ค่ะ
จังหวะ
อืม
แต่งเองหมด
พัฒนา
อ้าว
สีเฮาก็แต่งเองหมด
กรมพัฒนาจังหวัดของอำนาจเจริญ
อืม อย่างลายนี่เขาเอิ้นว่าลายหยังครับพี่
ซึ่งเรามุ่งเน้นไป เอกชนภาครัฐและก็เกษตรกร
อันนี้ มันเป็นอัน
สังเกตว่าเราเนี่ยทำ
ผ้าคลุมไหล่สี
รางวัลเลิศรัฐ
เขียวขี้ม้า
2 ปีซ้อนนะ
เขียวขี้ม้าเนาะครับเนาะ
ค่ะเพิ่นเอิ้นเขียวขี้ม้า
อื
ปีแรกปี 65นี่ก็เรื่องของผักอินทรีย์
ม ผืนนี้เท่าใดครับพี่เอา
ร้อยเดียวค่ะ
อ๋อ
วิถีชีวิตชาวอำนาจเจริญนะฮะ
อันนี้เป็นผ้า
อันนี้ผ้าขาวม้า
ตรงนั้นเป็นพื้นที่อำเภอ
อันนี้ผ้าขาวม้าอันนี้เป็น
พื้นละ
เมืองโมเดลนะ
ผ้าพาดบ่าบ่ครับเนี่ย
ค่ะผ้าพาดบ่าผ้าคลุม
ซึ่งเราตั้งเป้าที่
ผ้าเบี่ยง
ไหล่
โมเดลในปี
อืมๆๆ
นี้และปี
โอ้
ใส่พันข้อมันสิได้สวย
หน้านะในเรื่องของ โดย
ครับ
อันนี้
เฉพาะอย่างยิ่งได้รับความ
ครับพี่
เราก็ใส่พันคอ
อนุเคราะห์จากท่านผู้ว่า
ครับ
เป็นผ้าพัน
นะในการ
เฮาเฮ็ด
คอ
พิจารณาความเรื่องผัก
ในนามกลุ่มเราเลยเนาะพี่เนาะ
ค่ะเฮ็ดในนามกลุ่ม
อินทรีย์ ปีนี้มาเพิ่มอีก
อ๋อครับผม
เราจะใช้เป็นพระนามโมเดลในเรื่องของการขับเคลื่อนนะในเรื่องของ
อืมๆๆ ตอนนี้กลุ่มเรานี่
แปลงผัก
มีจักคนประมาณเท่าใดครับพี่นี่
อินทรีย์นะในการนำ
10 ค่ะ
10 คนเนาะ
สู่ตลาดภายนอกนะฮะทั้งเรื่องของ
ค่ะ
อ๋อ
ข้าวอินทรีย์
แต่ว่าเราเฮ็ดขึ้นมาเนี่ยก็คือหมายความว่า
ซึ่งในเรื่องของภาพรวม เรื่องของการข้าวอินทรีย์นะ
เราก็ ขายในชุมชนหรือว่าส่งใน
ในการขับเคลื่อนโดย เครือข่ายนะเราใช้เครือข่าย
เพิ่นการตลาดเพิ่นเฮ็ดแนวใดครับพี่ตัวนี้
แล้วก็ภาครัฐและก็เกษตรกรในการขับเคลื่อน
ไอ้นี่ขายในชุมชนแล้วก็
ครับ
ไปด้วยกันนะครับเรื่องของเกษตรอินทรีย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน
มาออก บูธ
โอ้เอาบุญนำเพิ่นเนาะ
เรื่องของการผลักดันอีกตัวหนึ่งนะ
ค่ะออกบูธ
อื
ครับนะ ก็คือในเรื่องของร่วมกับพาณิชย์จังหวัดในเรื่องของผลักดันในเรื่องของข้าว
มๆๆ โอ้ เห็นผ้าลาย
GI
จั่งซี้คิดเห็นแต่พ่อแต่แม่เพิ่นพาตำเนาะครับเนาะแม่เนาะ
ข้าว มะลิอำนาจเจริญนะซึ่งท่านผู้ว่าการจังหวัด
อืมเบิ่งแหน่พู้นน่ะ
ก็มากับพ่อแม่กับแม่ล่ะสอนมา
อืม
ข้าว GI
ซุมมื้อนี้ก็ได้
ต่อก็เฮ็ด
ใน
ก็
ต่อ
สโลแกน
สืบต่อเพิ่นมา
สืบทอดเนาะแม่เนาะ
ยาวขาวนุ่มอ้วน
ค่ะ
ครับๆ
ก็เฮ็ดนำแม่มาแต่น้อย
หลายท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับคำว่าหอมยาวขาวนุ่ม
อืม
ๆก็เพิ่งสิพามี
อ้วนนะ
ประธานโทษครับท่านผมชอบเลย
กลุ่ม 3-4 ปีมานี่ล่ะ
ครับ
ไอ้หอมยาวขาวอ้วนอธิบายชัดๆเลยครับ
อันนี้กว่าสิได้มาแบบนี้เรา
ขออนุญาตสัก 2-3 นาทีนะฮะเรื่องหอม
มีการตำแบบตำหูกตำหยังอยู่บ่ครับพี่
มีค่ะ
ยาวขาวนุ่มอ้วน
นี่แหละคือ
ได้ถ่ายรูปไว้
หนึ่งครับเรื่องของ
ต่อเองตำเอง
ทอเองตำเองเลยแ
ข้าว GI
ค่ะเฮ็ดเอง
ต่ว่าก็ อันนี้ก็คือกันแม่นบ่ครับพี่
ทำไมหอมมะลิอำนาจเจริญเนี่ยนะฮะเป็น
ค่ะ เฮ็ดเองหมด
อ๋อ
ข้าวที่ดีที่สุดในโลก
ทุกอย่างแต่เริ่มต้น
แพงที่สุด
อืมๆๆ
จนออกมาเป็นผืนแบบนี้
ในโลก ขายหมดก่อนเพื่อนในประเทศไทย
แต่กี้มันก็เป็นด้ายแม่นบ่ครับ
มันเป็นเส้นด้าย
อ
และไม่ได้พอขายครับ
ธรรมดาซื่อๆ
ืม
ส่งจีนส่งฮ่องกงส่งไต้หวัน
ครับผม อืมๆๆ
หลายบริษัทนะฮะที่ติดต่อ
โอ้ ผ้าตำมือเนาะครับเนาะ
นะ
ค่ะ
ว่าง่ายๆ
โดยเฉพาะเรื่องข้าวอินทรีย์และข้าวปกติ
เราก็มาใส่ลายใส่สีเอาเอง
อืมๆๆๆ
ความหอมเนี่ยนะครับ
อืมครับๆๆโอ้
เราได้เปรียบของเส้นความหอมค่า QGT นะ
ผืนหนึ่ง
เก่งอีหลีเลยค่ะ
QAT นะเป็นเส้นความหอม
อืม
จังเฮ็ดได้
ที่เขาสำรวจวิเคราะห์
เป็นงานฝีมือที่เราแบบใช้ความสามารถเนาะแม่เนาะเนาะพี่
นะในเรื่องของค่าความหอมจะสูงกว่าเพื่อนนะครับนะ
อืมๆ
ยาวขาวนุ่ม
พู้นน่ะ
แต่กี้มีแต่คนแก่เพิ่นเฮ็ดเดี๋ยวนี้วัยรุ่นน้อยๆความกำลัง
ไอตัวนุ่มนะฮะ ทำไม บ้านเราถึงนุ่มนะฮะเพราะว่าบ้านเราเนี่ย
ครับ
เปิงบ้านนะฮะเปิง
อืม
ก็คือก็อยากสืบทอด
บ้านเราปลูกข้าวเจ้ากับข้าวเหนียว
มามื้อนี้มีนอกจากผ้าแล้ว
ฝีมือพ่อแม่นะ
นี่เหมือนข้าว
เรามีหยังแหน่ครับพี่
นี่แหละเสื้อนี่ค่ะ
โบราณที่
โอ้สาดคือกัน
มะลิล้วน หรือว่าภาคกลางที่
ค่ะ
เฮ็ดผลิตจาก
มะลิล้วนข้าวเจ้าล้วน
พืช
ตำพืช
นี่ค่ะเนี่ยถ้า
พอมี ผสมมา
อันนี้ไหลบ่ครับนี่
เอามาจากกง
ท่านเดิน
แม่
อัน
ชม
บ้านเฮามาสอยแล้วก็มาตาก
นี้ไหลนี่ไหล
ละอองเกสรตัวผู้ตัวเมียนะฮะแล้วที่เหลือข้าวเจ้า
แห้งแล้วก็มาย้อมเป็นสีนั่นสีนี่
นี่เนาะพี่เนาะ
ค่ะ
มันจะออกมาใกล้เคียงกัน
อืม
นี่แหละเป็นดำนี่
แล้วก็การข้าวผสม
ตอนแรกมันก็สิเป็นลำจังซี่ล่ะ
เป็นดำนี่
ข้าว ซึ่งความนุ่ม
อันลำนี่บ่ทันแห้งว่าง่าย
แม่น
ความอ้วนของเรา
โอ้ยังดิบๆ
มันจะเป็นต้นคือต้นหยางที่เราก็ปาดมาบัดทีนี้เราก็
ได้เปรียบในเรื่องของความหนาของเม็ดนะฮะ ในเรื่องของ
แล้ว
มาซอย
มาสอย
เกสร
ซอยตากแดด
ออกมันก็มาตาก
อืม
บางจังหวัดอาจจะส่งเปรียบ
แห้งมัน ตัวใหญ่ๆนี่มันก็ทาตากแห้งสีก็เป็นสี่ชิ้นมันก็สิได้ตัว
ก็เลยมีสโลแกนว่าหอมยาวขาวอ้วนนุ่ม นุ่มอ้วนนะครับ
เป็น
เหลือเท่านี้บ่ครับพี่
คนอาจจะชอบนะครับถ้าอม
ค่ะ
โอ้จานใหญ่ๆ
จากลำนี้จะมา
ขาวอม
ดำนี่มันเป็นดำ
เป็นแบบนี้
โอ
นี่
ท่านรองชอบไหมครับท่าน้
ดำนี่เราจะมาทอตัวนี้
บาดพอมันแห้ง
ส่ำ
แล้วเราจั่งเอามาเฮ็ดตัวนี้
ในเรื่องผลักดันก็จะร่วมด้วยช่วยกันกับเครือข่าย
บ่แม่นง่ายเด้อค่ะก็ยากคือ
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่อง
กัน
ส่ำเราตากสิ้นแห้งเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ของวิชาการในเรื่องของ
<chuckles>
ก็ได้ว่ามาให้เพิ่นเบิ่งมา
พืช อื่นๆนะ
ต้นตำรับมัน
อืม
จริงๆแล้ว
มาจากไส
โอ
เนี่ยครับ
มาจากจังซี่
้
ผมเนี่ยโดยส่วน
ครับๆ
นี่ใบมันนี่มันเป็น
ตัวผมก็เป็น
มันนี่มันเป็นผือหน้าค่ะนี่ ผือหน้าแบบเกิดอยู่น้ำทุ่งหน้าเฮาเองนี่
เกิดจากธรรมชาติ
ครับแม่
ธรรมชาติอยู่น้ำปลาเขา
อันนี้เฮามาปลูกเองก็ได้
แต่ว่าแต่สมัยก่อนพ่อแม่ใส่แต่แบบนี้
ครับแม่
บาทนี้มันแม่เดิมมีใหม่
อันนี้ผือเนาะแม่เนาะ
อันนี้ผือ
อันนี้ผือ
อันนี้ไหล
อันนี้ไหลบ้านเฮา
ค่ะ
โอ้คักอีหลีสุดยอด
ผือมันจะเป็น
ครับ
แต่ว่าผือเฮาแต่สมัยพ่อแม่ห้อยนี่มันนุ่มเนาะ
ครับ
นั่งยังก็สบายตัวนี้มันอยากดื่นก็ใส่กับกระเบีย
เอาบัดนี้เฮาตำเทื่อนึงเนี่ยเฮามาตัดซอยบ่ครับพี่บัดนี้
เอามันอันนั้นมันจะเป็น
เป็นหน้าไผหน้ามันมันบ่
ค่ะเป็นมันจะมีห้องแบบห้องแบบละพื้นละพื้นไปเลยนะ
ขามีอีกแบบชิ้นหนึงเขาเป็นเฮ็ดเป็นสามชิ้นเป็นสี่เขาลอกของมีอีกต่างหาก
โอ้
คันเป็นศาสตร์ภาพมันก็จะเป็นห้องน้อย
ครับครับ
คันแบบศาสตร์เฮาภาพหิวไปหิวมาใส่ห้องน้อยแล้วเฮามาเย็บต่อกัน
โบราณเขาเฮ็ดแบบของแม่เฮ็ด
ครับแม่ โอ้
บ่อยากกิน
สุดยอดเลย ถ้าพี่น้องสนใจก็ติดต่อหมู่บ้านบ้านนั่นก็แม่
ค่ะ
โอ้บ้านแม่ก้อนเฮา
บ้านแม่ก้อนหมู่หนึ่งแต่ว่าผานี่ของอยู่บ้านคนเมืองหมู่11
ครับครับแต่ก็ว่าบ้านแม่ก้อนคือกันนั่นแหละว่า
ค่ะ
อำเภอปะนาเฮาเนาะ
เบอร์โทรก็มีมันใส่ให้เบอร์โทรเพิ่นใส่ไว้ในนี้เรียบร้อย
โอ้พุ่นน่ะ พุ่นน่ะเพิ่นมี
ซื้อนะถ้าก็มีกล่องให้อีกต่างหาก
เพิ่นมีโลโก้ให้พร้อม
ค่ะ
ถ่ายทอดภูมิปัญญาด้านการมัดผ้า ทอผ้ามัดหมี่
ค่ะ
จากบรรพบุรุษ
ค่ะ
แต่พอแต่แม่เลยเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
โอ้เอาพี่เขา
มันซื้อไปบัดเฮาก็สิมีกล่องให้ใส่เฮาก็สิมีโลโก้แล้วก็สิมีเบอร์โทรอยู่ในหัน อยากได้ก็โทรมา
เพิ่นมีกลยุทธ์มีกล่องมีหยังให้เรียบร้อยเนาะพี่เนาะ
เบิดค่ะ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้เอากล่องมา
ครับผมวันนี้มาสาธิต
ค่ะ
มาประชาสัมพันธ์
ค่ะ
ครับเนี่ย
ตัวนี้ติดต่อ ฉลองเพิ่นเลยค่ะ
ครับผมติดต่อสวนเพิ่นอุดมทรัพย์เพิ่นไหนเนาะ
เพราะว่าเป็นสาขาของเพิ่น
ครับผมครับผม
มีหลายอยู่แต่ว่าเอามาโซ่
ครับคุณแม่
อยากได้ก็มาเอาค่ะ
ครับผม ครับผมเครือข่ายเฮาเข้มแข็งสวนเพิ่นอุดมทรัพย์พี่น้องทั้งแม่กรขอบคุณหลายครับพี่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านนะครับ ท่านเป็นรองปรมนนะครับ รู้สึกว่า ทหารเหมือนกันแต่ผมลาออกนะครับ ขออนุญาตครับคนอีสานคนอำนาจเจริญแต่ผมจำไม่ได้ครับ ขอบคุณประธานอภัยครับ
ช่วยเหลือเราเนี่ยสิ่งนี้คือสิ่งที่เราต้องการ นะครับแล้วที่ รวมใจคนที่ท นะครับ มันเป็นไปได้แล้วเราขยับได้ นะครับ ส่วนใหญ่ 103 นะครับ แล้วคิดว่าในปีนี้ปีหน้านะครับคิดว่าทุกคนน่าจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับขอให้เราเตรียมตัวให้พร้อมเตรียมตัวให้พร้อมแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ใช่ว่าแต่งตัวเออแล้ว วันนั้นไปเยี่ยมที่บ้านลุงพรนะ ไม่ได้นะครับ เพราะนั้นเรา